สวัสดีค่ะทุกคน kruaura มาค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมีการออกเสียงของ 2 ตัวอักษรมาฝากกันนะคะ ตัวแรกคือตัว R และตัวที่ 2 คือตัว R นะคะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะคำแรกนะคะตัว R R หรือว่าตัว A ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าในภาษานอร์วีเจียนเนี่ยนะคะเนี่ยเราออกเสียงเป็นคำว่า R ดูปากนะคะ เห็นชัดไหม R นะคะ R แบบนี้นะคะ เอาปากแบบลงมาหน่อยพูดเหมือนเราพูดคำว่าคุณ R ในภาษาไทยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือการออกเสียงที่ถูกต้องเลยนะคะ คุณ R นะคะ ก็คือตัว A ในภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนคำว่าตัว R R อีกตัวหนึ่งนะคะที่มันแตกต่างจากภาษาอังกฤษนะคะ มันจะออกเสียงว่า R คือการทำปากยิ้มด้วยนะคะ ออกเสียง R พร้อมกับฉีกปากแล้วก็ยิ้มด้วยนะคะ ดูกันได้ชัดนะ R R นะคะ แบบนี้ไม่ได้คุณ R นะ ถ้าคุณ R ปากเราจะเหมือนคางเราจะลงข้างล่างเนาะ แต่ถ้า R ตัว R บาเร บาเรก็เหมือนการหิ้วนะคะ การหิ้วนะ หิ้วคำว่าบาเรนึกง่ายๆค่ะ ถ้าเราจะออกเสียงคำว่า R ให้ถูก เรานึกเสียงของเสียงร้องของแพะหรือว่าแกะ บา มันจะออกเสียงแบบนี้ บา บา แบบนี้ค่ะจำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าไปออกเสียงบา บา แบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะ ถ้าเราพูดคำว่า bare bare hente noe แค่จะไปหยิบอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ bare ก็คือ R คุณ R อย่าลืมนะคะ แต่ถ้า bære bære คำนี้แปลว่าหิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า bare bare กับ bære นี่ฟังดีๆนะคะ เสียงมันจะแตกต่างกันนะคะทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัว R นะคะก็คือ R ออกเสียง R แบบนี้ ส่วนคำว่า R ออกเสียงแบบนี้ บา บาเร R R นะคะทุกคนลองไปฝึกกันดูนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ kruaura ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีมาฝากกันก็รอติดตามกันนะคะ ไปตามกันได้ที่ TikTok แล้วก็ที่ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ